สวัสดีจ้าสาวชัยภูมิคือเก่าเนาะทุกคน นี่ก็จะมาเอ่อ พามาเที่ยวสวนหย่อม สวนที่ เขาปลูกเป็นเอ่อผักสวนครัวเนาะอยู่นี่ แบบเขาจีย่อออกมานะ สวนหย่อมเขาเรียกสวนหย่อมเนาะ ชมกันเลยทุกคน นี่ทุกคนป้ายบอกว่าทางเข้า ไอประตูปิดเนาะ หกโมงแลง นี่ นี่ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนี่สวนหย่อมที่เขาย่อออกมาให้ดู เนาะทุกคน เข้าไปดูเลย อันนี้ เป็นลูกอะไรเนาะนี่เนาะทุกคนเลยดูเอาเด้อ <laughs> นี่ก็จะเป็นตรง นั่งพักเล่น นี่ก็จะเป็นพันธุ์พริกทุกคน พันธุ์พริกอะไร พริกแหล่หรือ นี่ พันธุ์พริกแหล่เนาะ อืม นี่เด้อทุกคน ไวเฮนสเตฟานเด้อ นี่ เป็นพันธุ์พริกแหล่ อันนี้เป็นสวนกาเต้น เนาะ ดูต่อเลยทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนั่งพักเลน นี่เลยสวนพริก สวนพริกทุกคน มะเขือเทศก็มีนำ อันนี้เป็นพริกอะไรอีกเนาะนี่ อันนี้มะเขือเครือบ้านเข่งเนาะ นี่ ใส่ตำส้มเนาะ นี่ โอ้ยพูดเลยร้อนๆอย่างงี้กินตำส้มก็ยีแซ่บใช่ เห็นไหม พริก ต่อเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพริกอีก แบบหนึ่งเนาะจะพริกอะไรดอกเนี่ย นี่ก็จะเป็นพริกอีกแบบหนึ่งทุกคนนี่ จักกินได้หรือบ่กินได้ก็กินได้อยู่ดอกว่า เนาะ อันนี้ก็มะเขือ ดูพวกคน มะเขือแหล่ โอ้ยดอกดกคักนี่ นี่กำลังเป็นลูก นี่ทุกคน พริก มะเขือแหล่คือเก่าเป็นลูก ต้นน้อยๆกระดกคักแท้ นี่เป็นมะเขือเทศ ใครมีสวนน้อยๆอยู่บ้านเข่งเนาะก็ไปทำได้นี่ ตั้งรักตั้งเล้าขึ้นหอยไว้ นี่ ใส่กระทงกระถางนี่หอยไว้อย่างงี้ได้ทุกคนเลย นี่ จุดนั่งพักคือการตรงนี้ อันนี้จะเป็นใบอะไรเนาะใบโหระพาหรือ โอ้ดูมะเขือพันธุ์นี่ทุกคนเอ้ยดอกมันเนาะดกจัง นู่น ตัวนี้น้อยหักดกแท้ดอก นู่น ลูกมัน อันนี้มะเขือแหล่คือกันแต่คนละพันธุ์กัน เมื่อกี้ อันนี้ลูกใหญ่กว่า เมื่อกี้นี่มันจะใบสีใบสีแหล่เนาะอันนี้จะใบออกสี ขาว สีเนี่ย บ่แหล่ อันนี้ก็เป็นพริก เนาะทุกคน พริกแหล่นี่หลายจัง นี่เป็นพริกทุกคน โอ้โห อันนี้งามคักทุกคนเลย อืม เป็นพริก เห็นบอกปลูกพริกแล้วก็หักออกจากไอ้ ง่งกิ่งมันออกจากไอ้นั่น ก็ทำเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นเด้เฮียให้ดูไหมเฮีย อันนี้ปลูกใส่กระถางเด้อทุกคน เนี่ย ปลูกใส่กระถางนี่ โอ้ทำดีแท้เนาะนี่ ปลูกใส่กระถางนี่ นี่เด้อทุกคนรูปรูปแบบการปลูกนี่นี่มันจะเป็นกระถางแบบนี้นี่ นี่ สั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสาม สั้นสี่ สั้นห้า เนาะ นี่ ใส่กระถาง แต่ว่าโน้มกิ่งลงทุกคนนี่ งามแท้ ไอเดียดีแท้เนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ บ้านเข่งก็เอา ใครมีพื้นที่น้อยๆก็ทำแบบนี้ได้เด้อทุกคนเลยเนี่ย นี่ ปลูกผักสวนครัวนี่ ตัวอย่าง นี่เห็นบ่ นี่ เนาะ นี่มะเขือเทศหรืออะไรดูนี่ มะเขือเทศ นี่ก็เป็นต้นพริกนี่ อันนี้พริก แหล่แบบยาว เนาะ นั่นทุกคน เห็นบ่ เป็นแบบนี้ ข้างรั้วบ้านข้างอะไรก็ทำได้เด้อนี่นี่นี่เห็นบ่เป็นรั้วอยู่เฮีย เอากระทุงกระถางตั้งไว้เนี่ย ก็ต้องใส่พื้นที่เลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็จะเป็น สวนซูชินี่เนาะทุกคนนี่สวนซูชินี่ นี่เห็นบ่ อันนั้นเป็นกะหล่ำนะ ข้างๆนั่นก็เป็นกะหล่ำเนาะทุกคน กะหล่ำม่วง อันนี้กะหล่ำสีขาว กระดอกทานตะวัน เห็นบ่ นี่ สวนหย่อมทุกคน ต้นหอนไก่หรือต้นผักขมด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดเนาะทุกคนนี่ นี่ทุกคน สอนความคิดเนาะนี่ไหม ปลูกพริกใส่กระถางมาห้อยไว้เนาะโอ้หุ่นน่ะ งามเนาะ เป็นรั่วดิเหีย อืมบะคุงบะเขือ อืม พริก บะเขือ อันนี้ประเทศเยอรมันเด้อทุกคนเลย แถวไฟซิ่ง ไวสเตฟานเด้อ นี่ทุกคน งาม อันนี้ก็เป็นมันเด้อนี่ต้นมัน นี่เวลามันออกหัวมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาเขียนว่าซูสคาโทเฟล อ่าอันนี้เป็น หัวมันหวาน มะเขือเทศทุกคน ให้ดูดกดก นู่น ดกบ่ กำลังสุกเนาะ มะเขือเทศกำลังสุกทุกคน นู่น นี่เป็นสวนหย่อมเด้อทุกคนเลย ว่าได้ซื้อบัตรเขาดอกเขามาฟรีเลย นี่ทุกคน นี่ สวนมะเขือเทศ โอ้แนวนี้ลูกใหญ่เนาะนี่ ไปพัด นี่ทุกคน ลูกใหญ่บ่ งามงาม เนาะ นี่ อันนี้เป็นตาตำสมแซบเนาะทุกคนนี่ลูกซุกมันนี่ นี่ก็เป็นสวนพริก โอเค นี่กระป่ามะเขือเทศคือกันทุกคนเลย โอ้หลายพันคัก นี่ทุกคน นี่ก็เป็นต้นหอม มัน มันหวาน อันนี้บ้านเข่งก็เรียกอะไรเนี่ยถั่วแขกเนาะแต่ว่ามันเป็นสีม่วงด้วยทุกคนเลย นี่เป็นต้นกระเทียม อันนี้ผักกาดเด้อนี่ผักกาดผักสลัดนะทุกคนนี่ สลัดกับต้นกระเทียม ลงมานี่กระปลูกใส่กระถางนี่ ก็เป็นต้นพริกเนาะ นี่ คน มะเขือ อ่า เขือเขือ โอ้ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูผักปัง แต่ว่ามันสีม่วง ผักปังสีม่วง เห็นบ่ งาม มันก็เป็นแผงดอกไม้ แผงพริกคือกันทุกคนนะ ดูไหม ทำดีแท้เนาะ คุณนะ อันนี้เป็นรั้วดิทุกคนเลย นี่ในการรูปแบบทำของเขานี่ ทุกคน เตรียมแบบนี้เลยทุกคนเลย นี่ นี่เป็นสั้นเป็นสั้นขึ้น ดอกไม้ นี่เป็นสั้นแบบนี้ทุกคน อันนี้กี่เป็นอะไรเนาะหัวมันกว่า มานี่ปุ๊บก็เป็นต้นหอมเลยทุกคนนี่ มะเขือนี่มีหลายอย่างหลายแนวอย่างว่าหนูมีแต่มะเขือ ทุกคน มะเขือ เห็นบ่ เนาะ เขือ เขือเทศ ต้นผักชี ชีใหญ่ อันนี้เป็นซูชินี่ลูกสีเหลืองเนาะทุกคนนี่ ลูกสีเหลืองนั่น ซูชินี่ นี่จะเป็นแตงทุกคน แตงอะไรนี่ ดูดูทุกคนนี่เคยเห็นโมแตง แตงแบบนี้นี่ นี่ก็จะเป็นผักสลัดเนาะ ผักสลัดผักเขือ เนาะทุกคน อันนี้เขาก็จะทำเป็นซุ้มไว้นี่ เป็นโรง เป็นโรงเรือนเนาะนี่ ปลูกมะเขือเทศนะ ทุกคน ปลูกแตงเห็นโมแตง อืม แตงกำลังเป็นลูกนะ เห็นบ่ลูกน้อยๆโอ้ลูกนู่นใหญ่แล้วนะ นี่ก็จะเป็นอะไรเนาะนี่ถั่วอะไรเนาะ ป้ายมันอยู่ไหนเนาะนี่เนาะ Feierbohnen Feierbohnen Feier ก็แปลว่าไฟอ่ะ เป็นไฟ ถั่วไฟถั่วอะไรนี่แหละ นี่เลยทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงอะไรนี่ ซุ่มนี่ก็ แตงกับมะเขือเทศคือเก่า นี่ แตง แต่มันคือไก่กี่วายแล้วแหละเนี่ย แต่มะเขือเทศกำลังงาม นี่เป็นโรงอะไร โอ้ทุกคนอันนี้โรงพริก นี่เขาปลูกพริกอยู่ในนี่ นี่ก็เป็นมะเขือเทศ โอ้หลายพันจังลูกยาวๆก็มีแล้วมะเขือเทศก็ได้ มะเขือเทศข้างล่างก็เป็นมันนี่ ปลูกมัน อ่า อันนี้ลงอะไรเนาะนี่เนาะทุกคน โอ้นี่ก็เป็นหวาน นี่ อะไรนะอิงหว่า ไอ้อิงหว่านี่เป็นต้นขิงเด้อทุกคนที่เขาเอามาประกอบอาหารน่ะ ในนี่ก็จะเป็นประมาณขิงเนาะ นี่เลยทุกคนแตงกำลังงามอยู่นี่ ลงแตง แตงส่วนมากเขาจะปลูกแตงกับมะเขือเทศน้ำกัน นี่ทุกคนสาวชัยภูมิก็มาถึงนี่แล้วเนาะ ทางสุดของสวนหย่อมเมื่อกี้นี่สวนการ์เต้นหย่อม อันนี้ก็จะมาดูลูกอันนี้นี่ นี่ลูกอันนี้ นี่ทุกคน นี่ เห็นบ่ เปรี้ยวๆใส่พริกน้ำปลากินเนาะทุกคนเนาะนี่ เห็นบ่ ทั้งนี่เลยเป็นลูก อะไรเนาะนี่ทุกคน โอ้ยแต่ว่ามันกี่วายแล้วแหละนี่ นี่ลูกอันนี้ลูกน้อยๆกินได้นะ อันนี้บ่ค่อยเปรี้ยว อืม โอ้เปรี้ยว เปรี้ยวคือเก่า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ มาเที่ยวสวนหย่อมกันนะคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทุกคนเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจเด้อ เสียงอ่อนบ่ <laughs> อย่าเป่าตกใจสาวชัยภูมิเสียงอ่อนเด้อ นี่เด้ออันนี้ก็ ลูกองุ่นกำลังเป็นเนาะนี่ นี่องุ่นนี่แหละต้นองุ่น ก็ที่ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละทุกคนสาวชัยภูมิ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อทุกคนเลย ฝากไว้ในอ้อมกอดเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเด้อทุกคนเลย แค่นี้เนาะ อย่าลืมเด้อทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดอะไรให้ดังเด้อทุกคนเลย ฝากไว้แค่นี้ละจ้าสาวชัยภูมิจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนสวัสดีจ้า